สวัสดีครับ ชาวแชทกับชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับครับส่องการ์ดใหม่เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากเมื่อวานไม่ได้ทำนะฮะแล้วก็วันนี้มีการ์ดใหม่ออกมาก็เลยรวบยอดนะครับ ลงทีเดียวเป็นคลิปเดียวไปเลยนะครับผมวันนี้มี Gimmick Puppet กับ Trickstar นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แต่ละใบทำอะไรได้บ้างนะครับผมเริ่มที่ใบแรกครับ Gimmick Puppet ก่อนแล้วกันเนาะผมชอบ Gimmick Puppet มากเลยเป็น archetype ที่ผมชอบมากเลยเสียดายแบบอยู่มานานแล้ว มันไม่เคยได้ทำอะไรเลย มันไม่set up หาเหวอะไรเลย นอกจากแบบalternate win condition อ่ะมาใบแรกครับ Gimmick Puppet Little Soldier ครับ ต้องบอกว่ารู้สึกน่ารักต่างกับ Gimmick Puppet ตัวอื่นมากเกินไปนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชินรูปนี้เท่าไหร่เลเวล4 Dark Machine ครับตี0ป้องกัน0ครับ ถ้าการ์ดใบนี้ normal หรือ special ครับ ส่ง Gimmick Puppet ที่เลเวลต่างกันลงสู่ต่างจากใช่ป่าวที่ต่างจากการ์ดใบนี้นะครับ ลงสุสานนะฮะก็เวล8ดาวที่ถมหลุมนะฮะพวกแก๊งบิสดอลแก๊งตุ๊กตาทั้งหลายที่หน้าตาน่ากลัวนะครับ ก็ได้หมดนะฮะการ์ดใบนี้จะเป็นเลเวลเท่ากับที่ส่งลงไปนะครับ ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ special จากสุสานเอามา overlay ต่อได้นะใช้ Little Soldier ได้ turn ละครั้งนะครับ banish การ์ดใบนี้จากสุสานครับ target Gimmick Puppet 2ตัวที่ควบคุมครับ เพิ่มเวลขึ้น 4 นะครับจนกระทั่งจบ turn ดูเหมือนเอฟเฟกต์เนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้ ผมแล้วก็ผมไปลองไปแอบส่อง archetype นี้มาคร่าวๆดูแล้ว ก็รู้สึกว่า <coughs> ดูดีขึ้นผิดหูผิดตานะครับเอฟเฟกต์แรกเอฟเฟกต์แรกเอฟเฟกต์2โอเคครับ มีเอฟเฟกต์เดียวปะเนี่ยเออเอฟเฟกต์เนี้ยโอเคครับ ที่ special แล้วก็เปลี่ยนดาวแล้วก็ถมหลุมด้วยนะฮะถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผมใบต่อไปครับ แก๊ง Doll มาอีกตัวแล้วนะ Gimmick Puppet Bloody Doll ครับ อันนี้ V3 นะฮะตอนมี V1 เป็นแบบ Dairy Doll แล้วอยู่ในโรงนะครับ มี V2 เป็น Bis Doll นะฮะ อันนี้ V3 นะครับ <laughs> Bloody Doll นะครับ เวล8 Dark Machine Effect Monster ครับ ตี 400ป้องกัน1,400นะครับ ก็ปกติมันบางกันอยู่แล้ว ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในมือครับ โชว์ Gimmick Puppet Exceed ใน Extra ครับ special Gimmick Puppet 1ตัวจาก deck ที่เวลเท่ากับที่โชว์นะครับ กับการ์ดใบนี้นะฮะ ก็คือ one card Exceed นั่นเองนะครับ <laughs> one card rank 8นะฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ล็อกหรือเปล่า มีเอฟเฟกต์ล็อกนะครับ special ได้แค่ Gimmick Puppet นะครับ แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานนะครับ ยกเว้นจากมือนะฮะ สามารถเอากลับขึ้นมือได้ครับ สั่งใช้งาน Bloody Doll ได้ แต่ละเอฟเฟกต์ได้ turn ละครั้งครับ แล้วก็นั่นแหละ Extra Lock ครับ ยกเว้น Gimmick Puppet นะครับ ก็สามารถส่งจาก Little Soldier ส่ง Bloody Doll ได้ครับ Bloody Doll เอาขึ้นมือ แล้วก็ special จาก deck แล้วก็ overlay นะครับ คลาสสิกนะฮะ classic combo ครับ การ์ดใหม่มักจะ combo กันเองเสมอนะฮะใบต่อมาครับ Gimmick Puppet Cattle Scream ครับ เลเวล8นะฮะ Dark Machine ครับ ตี 2,000ป้องกัน 200 นะฮะ ถอดวัตถุดิบ Exceed จาก monster ที่เราควบคุม 1 ตัวครับ special การ์ดใบนี้จากมือหรือสุสานนะครับ ว้าว Extender ครับ แต่ Banish ตอนออกจาก field ซึ่งไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ เพราะว่าพอเป็นไส้แล้วแม่ง reset นะฮะ แล้วก็ใช้งาน Cattle Scream ได้ turn ละครั้งครับ Gimmick Puppet Exceed ที่มีการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบจะได้รับเอฟเฟกก็คือ turn ละครั้ง target การ์ดหนึ่งใบในสุสานฝ่ายตรงข้ามครับ special ลง field ฝ่ายตรงข้ามในสภาพป้องกันนะฮะ อันนี้ มันสุสานฝ่ายตรงข้ามอะเด็ก ตอนแรกที่ผมดูอ่ะคือ กิมมิคของ deck เนี้ยมันเริ่มที่จะกลายเป็นแบบเอามอน Exceed ในหลุมเราไปโยนฝ่ายตรงข้ามแล้วเราก็ burn แม่ง แต่ พอมาเป็นเรื่องของแบบ สุสานฝ่ายตรงข้ามแล้ว special บน field อ่ะมัน มอนฝ่ายตรงข้ามมันควบคุมอะไรไม่ค่อยได้ไงไม่ได้negate effect หรืออะไรด้วยนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่า ใช้ก็คือใช้มาแบบเอาลงมาเพื่อ burn คล้ายกิมมิคคล้ายๆแบบให้ feel เหมือนคล้ายๆแบบมิคังโกะแบบสเปรย์อ่ะ <laughs> มันเอฟเฟกต์ประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าได้เอฟเฟกต์มาด้วยนะครับก็เลยอาจจะต้องเลือกมอนดีๆนะแต่คงไม่ค่อยได้ติดเท่าไหร่มั้งอันนี้ ต่อไปครับ Exceed ตัวใหม่นะฮะ Gimmick Puppet Fantasix Machina นะครับก็หน้าตาเหมือนโฟนะครับก็คือคนใช้ Gimmick Puppet ในอนิเมะนั่นแหละครับ Rank 8 Dark Machine Exceed ครับตี 1,500 ป้องกัน 3,100 นะครับแหมป้องกันเซิร์ฟเวอร์เชียว Generic 8 นะฮะDetach Material จากการ์ดใบนี้ Search Rank Up Magic Spell จาก deck ขึ้นมือนะครับ อ๋อก็ Search Agent Chaos Force นะฮะ ก็สเปรย์มา Detach Search Chaos Force นะครับง่ายๆ แล้วก็ในช่วง Main Phase turn นี้ Normal Summon Machine ได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่าดูดีทีเดียว search แล้วก็เล่นต่อนะฮะ search Magic แล้วก็ normal อะไรสักตัวหนึ่งแล้วก็เล่นต่อนะครับ เสียดายที่เป็น normal นะครับ เพราะว่า 8 ดาวในมือก็ยังเน่าเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ถ้าเราสเปรย์ Gimmick Puppet Exceed นะครับ สามารถ อันนี้ต้องอีกตัวหนึ่งนะ สามารถสเปรย์การ์ดใบนี้จากสุสานครับ ลงฝ่ายไหนก็ได้ในสภาพตั้งป้องกันนะฮะ แล้วก็เอา Rank Up Magic Spell จากสุสานกลับขึ้นมือครับ ใช้ Effect Fantasix Machina ได้ turn ละครั้งนะฮะ เอาใส่ออคัสได้ไหมมันเป็น machine ยากเลยว่ะ เอาอันนี้ไปใส่ในออคัสอะแต่มันล็อกก็ดิ มันส่วนใหญ่ Gimmick Puppet มันจะล็อก archetype อะ เพราะงั้นเอาไปใส่กับอย่างอื่น ก็ระวังไว้แล้วกัน <laughs> ครับ แล้วก็เอา Agent Chaos Force จากสุสานกลับขึ้นมือนะครับ ซึ่งก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีเหมือนกัน ใช้แล้วรีไซเคิลได้นะครับ แล้วก็เอาใบนี้ไปโยนลงฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ถ้าใครไม่รู้จักนะฮะ Giant Grinder นะครับ number 15 นะครับ ถอดแล้วทำลายมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ ถ้าเป็น Exceed burn ตามพลังโจมตีนะครับ ใช้ได้ turn ละ2ครั้งนะฮะใบนั้น ก็สเปรย์ลงธาตุลำถูกก็ burn ไปก่อน1,500นะครับ ชิวๆ ได้ขั้นต่ำ1,500แน่นอน ซึ่งผมเห็นลาย FTK แล้ว burn จนตาย burn หนักๆ เหมือน Red Eye 2ครับ ใบต่อไปครับ Chaos Exceed นะครับ Gimmick Puppet Fantasix Machina นะครับอ้าวชื่อเดียวกันเหรอ แหมไม่คิดชื่อหน่อยเหรอ ชื่อปกติชื่อมันจะต่างกันนะ โอ้รอบนี้ชื่อเหมือนกันเศร้าจังเลย Rank 9 Dark Machine Exceed ครับ ซึ่งตี3,100ป้องกัน1,500ครับ เลเวล9 3ตัว ซึ่งไม่เกี่ยวอยู่แล้ว เพราะกู rank up มานะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ special ครับ search Puppet Trap จาก deck ขึ้นมือนะครับ มี Puppet Parade กับ อันนี้แหละใบใหม่ครับ Service Puppet เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกันนะฮะ จากนั้นถอดวัตถุดิบไม่ใช่จากนั้นนะครับ เราสามารถถอดวัตถุดิบ 1 อันจากการ์ดใบนี้ครับ อัญเชิญแบบพิเศษ monster จากสุสานนะครับ ลง field ฝ่ายตรงข้ามแล้วถ้าตั้งป้องกันนะฮะ ก็ สมมุติว่ามีไอ้นี่คู่กับ Grinder ใช่ไหม special Makima อ่ะเรียก Grinder special Makima ไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ Grinder burn ไปรอบหนึ่ง1,500แต่มันต้อง overlay เป็น Makima Machina อยู่แล้ว Makima ไอ้ยี่กูดู Chainsaw Man มากไป <laughs> Machina นะครับ ถ้า overlay เป็น Machina ไปแล้วถอดวัตถุดิบไปแล้วอ่ะก็สามารถแบบโยน ร่างก่อน Chaos Exceed ไป field ฝ่ายตรงข้าม burn 1,500แล้วก็ burn เพิ่มอีก1,500ได้ แล้วก็ถ้าเกิดมี monster อัญเชิญแบบพิเศษลงบน field ฝ่ายตรงข้ามนะครับ target หนึ่งในนั้นครับทำลายจากนั้น burn เท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นนะครับ ครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีตั้งต้นนะผมไม่รู้ทำไมเกิดเอฟเฟกต์นี้ขึ้นนะครับ เพราะว่าChaos Exceed Giant Grinder ก็ burn ตามพลังโจมตีแบบเต็มๆเลยแหละ แต่ว่า อันนี้เนื่องจากมัน reactive กับ turn ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะมันก็เลยต้องแบบ nerf ลงสักนิดนึง ผมว่าเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะ ใช้ Fanatics อ๋อ อันนี้มัน Fantasix นะฮะ อันนี้ Fanatics นะครับผม ได้ turn ละครั้งนะฮะ ก็ดูเป็น boss monster ที่แบบ ก็พอจะเข้าใจได้ว่าแบบ เออ มันก็ตัวใหญ่เน้น burn นะฮะ กลายเป็น Red Eye 2นะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ต่อไปครับ Mansion of the Underworld Dolls ครับ เป็นเวท field นะฮะ เมื่อการไป deactivate เอา Gimmick Puppet จาก deck ขึ้นมือนะครับ คลาสสิกจริง ๆ เลย Gimmick Puppet Monster ที่เราควบคุมจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับ จะไม่รับเอฟเฟกของ ไม่รับเอฟเฟกของ เอฟเฟกการ์ดที่ไม่ใช่ Exceed นะครับ ที่ฝ่ายตรงข้ามสั่งใช้งานนะฮะ ก็คือเป็น tower ที่ไม่รับเหี้ยอะไรเลย นอกจากมอน Exceed ใช่ไหมคล้ายๆแบบไอ้ลิงก์สับไอ้ Megacorp อะ ทำให้ทุกตัวเป็น Megacorp ก็หงุดหงิดเหมือนกันนะ แล้วก็ turn ละครั้งถอดวัตถุดิบหนึ่งครับ จาก monster ที่เราควบคุม Target Gimmick Puppet ในสุสาน special ลง field ใครก็ได้ครับ อ๋อ ได้ burn เพิ่มอีก1,500นะฮะ ไอ้เหี้ย1,500 300 4,500แล้วนี่มันอีกนิดเดียวก็เกมแล้ว แล้วก็สั่งใช้งานแมนชั่นได้ turn ละครั้งนะ ก็ดีครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่า ใครชอบ ใครเป็นผู้เล่นที่ไม่ใช่ผู้เล่นไดโนแล้วชอบ Miscellaneous ครับ มึง masochist ของแท้ ครับ นั่นแหละให้ feel เหมือนกันนะครับ field ที่ทำให้มอนทุกตัวที่เรามีเป็น tower แม่ง ไม่รับ โดยเฉพาะแบบ ไอ deck แบบเนี้ย มักจะแพ้พวกแบบ Veiler กับ Imperm อะแบบแน่ๆ แล้วคือโหมาอย่างนี้ ก็คือ นั่งรอให้มันฆ่า แต่ว่ามันน่าจะแค่บน field หรือเปล่า ที่เราควบคุมนะครับ พอกันแค่บน field นะฮะ ตามนั้นครับ ไม่แพ้ Imperm ใช่แล้ว แบบมันก็จะไม่แพ้เพราะมี field นี่แหละ deck ไหนที่ไม่เก่งนะฮะ เพิ่ม tower เข้าไป เพิ่ม floodgate เข้าไป แต่ตอนนี้ deck นี้ยังไม่มี negate นะฮะ <laughs> ขาดอีกอย่างเดียวนะครับ <laughs> เหลือแค่ Quick Effect Negate นะฮะ deck นี้จะเป็น meta นะครับ สมบูรณ์แบบนะฮะ ตอนนี้ยังเป็นแบบ FTK ที่แพ้ อะไรอะ FTK ที่แพ้แบบ Cosmic Cyclone Negate กับ อะไรไม่รู้ช่างมันเถอะนะ ต่อไปครับ Service Puppet ครับ กับดักปกติเนาะ Target Monster ที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมครับ ตามจำนวน Gimmick Puppet Exceed นะฮะ ขโมยจนกระทั่งจบ End Phase ก็เป็นเอฟเฟกต์คลาสสิกไม่ต้องไม่เรียกคลาสสิกต้องเรียกว่า second wave ของ Gimmick Puppet มันเป็นอย่างนั้นแล้วกัน เรื่องการแบบขโมยมอนฝ่ายตรงข้ามอะแล้วฉกมาเปลี่ยนดาว overlay อะไรเงี้ย ก็พบเห็นได้บ่อยนะครับ ขโมยก็ดีอยู่แล้วนะฮะ <laughs> แค่แบบ quick effect snatch steal ก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ใช่ snatch steal ดิเหมือน change of heart มากกว่าเนอะ แล้วก็ถ้าเราควบคุม Gimmick Puppet Exceed นะครับ ยกเว้นใน turn ที่การ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานนะครับ banish การ์ดใบนี้จากสุสาน target Exceed ในสุสานใครก็ได้ครับ สเปรย์ลงสุสานใครก็ได้ครับ ในสภาพตั้งป้องกันนะครับ ใช้ Effect Service Puppet ได้ turn ละครั้งนะฮะ ดูเหมือน deck นี้จะอยากโยนมอน Exceed ตัวเองให้ฝ่ายตรงข้ามเหลือเกิน ซึ่งมันเป็น ต้องเรียกว่าข้อจำกัดของ Giant Grinder เมื่อก่อนแหละ เพราะว่ามัน burn มันได้ประโยชน์สูงสุดก็คือทำลาย Exceed แล้ว burn นะครับ แต่ว่า นั่นแหละ ในยุคนี้มันไม่มีแล้วไง ในยุคนี้มันมีเยอะแยะไง การที่เจอฝ่ายตรงข้ามแบบเล่น Exceed เหมือนเรานี่ค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็เลยกลายเป็นว่า มึงไม่มี Exceed กูก็โยนไปให้มึงใช้แทน แล้วกูก็เดี๋ยวกูก็ถอดแล้วกูก็ burn ของมึงแทน ง่ายๆ แค่นี้เอง ซึ่งผมเห็นลาย FTK มันแล้ว ก็ มันจะบอกว่ามันขายฝันไหม ก็มันก็เป็นได้ แต่ว่ามันยังไม่ได้ดีขนาดนั้น ในความคิดผมนะ แต่ว่า ถ้าเปิดด้วย field เปลถ้าเกิดเปิดด้วยเวท field แล้วแบบ เปิดด้วยเวท field แล้วเครื่องติดจริงๆมัน FTK ได้แน่อยู่แล้ว แต่ว่า มันจะดีขนาดนั้นที่จะไปเกลื่อน meta เลยหรือเปล่า ผมว่ามันต้องมีแบบ มันต้องมีคนเอาไปเล่น local อย่างเงี้ยมีแน่ๆ แต่ว่าใครจะไปรู้ครับ Melodious ก็ติดมาแล้วนะฮะอาจจะ deck นี้อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ แล้วก็ฉากในนี้ก็ถ้าใครดูเซลนะครับ ฉากคลาสสิกนะฮะ Giant Grinder ทำลายมอนสองตัวนี้แล้วก็ burn แล้วก็ OTK แล้วกันนะครับ ตามนั้นแหละ ตอนนี้มันตอนแบบตอนที่โฟเปิดตัวแรก ๆ เลยมั้งเนี่ย ไปสู้กับไอเด็กตัวใหญ่ เด็กตัวใหญ่เพื่อนเพื่อนพระเอก แล้วมันก็โดน แล้วมันก็เรียก stem board เลย แล้วมันก็โดน Giant Glider แดกตายนะครับ ฉากคลาสสิกนะฮะ โอเค จบ Gimmick Puppet เท่านี้ครับ ไปดูอีกครึ่งหนึ่งดีกว่าครับอีกครึ่งหนึ่งที่ออกวันนี้นะครับ Trickstar ครับ DP 29นะฮะ Duelist Pack Duelist of Brilliance นะครับผม เราจะมาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้เขาจะ burn 200 กันแบบไหนบ้าง เริ่มที่ใบแรกนะครับ Trickstar Hoodie ครับเวล2แสง Fairy ครับเวลAttack 200 ป้องกัน 1,800 นะฮะ ถ้าเราควบคุม Trickstar Fusion หรือ Link ครับ special การ์ดใบนี้จากมือนะครับ Extender ถ้ามี Link นะฮะ ก็ถือว่าดีครับ ส่วน Fusion ผมจะไม่อยากพูดถึงมันแล้วกัน ใครใครเล่น Trickstar แล้วใครเล่นมอน Fusion ตัวนั้นบ้าง มาบอกผมด้วยนะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสาน เนื่องจากเป็นวัตถุดิบเพื่ออัญเชิญแบบลิงก์ของ Trickstar อ่ะฮะ search Trickstar Fusion หรือ Trickstar Diffusion จาก deck ขึ้นมือนะครับ สั่งใช้งาน Trickstar Hoodie ได้ turn ละครั้งครับ ก็ถ้า Link Summon Special ถ้าสุกส่งลงสุสานเพื่อ Link Summon Search Fusion หรือ Trickstar Fusion ก็เอาไปเล่น Fusion ต่อได้ บางทีคนอาจจะอยากใส่ Fusion ขึ้นมาบ้างแล้วก็ได้นะ เอาจริงคนเล่น Trickstar แบบ Trickstar จริงๆอ่ะที่แบบไม่ใช่แบบ Trickstar Burn ที่แม่งติด meta ที่แม่งไม่เล่นลิงก์เลยอ่ะ ก็ต้องมากลับมาดูดีๆแล้วว่าไอมอน Trickstar แต่ละตัวมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่แบบลบ200 control แล้ว มันเพราะว่าถ้าเกิดให้ feel Trickstar แบบยุคแบบที่ตามกิมมิคของมันเลยคือแบบลบ200 control อ่ะทำเหี้ยอะไรก็โดน burn อ่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเนื่องจากคนเห็นลบ200มันดีเกินไปนะครับ ก็เลยเทอร์โบแม่งเลยด้วยกัน เพิ่มการ์ด burn เข้าไปเยอะๆ แล้วก็จะตายไวๆนะฮะ กลายเป็นแนว control แบบนั้นแทน ก็ดูกันว่า ของซับใหม่จะทำให้คนเล่น Trickstar แบบที่ควรจะเป็นมากขึ้นไหมนะครับผม ตัวต่อไปครับฟิวชั่นตัวใหม่ครับ Trickstar Brand Dramatist ครับเวล6แสง Fairy นะครับตี 2,000 ป้องกัน 1,000 นะฮะวัตถุดิบเป็น Trickstar 2 ตัวเรียกง่ายๆนะครับ เขียนซ้ำทำไมวะ ช่างมันเถอะนะครับมอน Trickstar Link ครับ ที่ชี้ให้การ์ดใบนี้เพิ่มพลังโจมตี 1,000 นะฮะ มันจะมีคนค่าพอกับการเรียกขนาดนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูต่อ ใช้แต่ละเอฟเฟกของ Brand Dramatist ได้ turn ละครั้งครับ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกเชิญแบบ fusion search Trickstar การ์ดจาก deck ขึ้นมือครับ โอเค <laughs> โดยที่ชื่อแตกต่างกับการ์ดที่เราควบคุมและอยู่ในสุสานนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดก็คือถ้าเกิด search Trickstar การ์ดก็คืออ่ะอย่างน้อยฟิวชั่นกับมอนสองตัวเนี่ยมันต้องไปอยู่ในหลุมแล้วแน่ๆนะครับ เพราะงั้นก็อาจจะมีข้อจำกัดมากขึ้นนะฮะอาจจะ search ถ้าให้ผมแบบ brain shutdown เลยนะ ก็คือ Lily Bell นะครับ search แล้วก็ special นะฮะง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ แต่ว่าต้องดูว่าได้หลุม Lily Bell หรือยังเท่านี้ครับ แล้วก็ถ้า ถ้าเกิด monster ไม่ใช่ถ้าเกิดผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นไหนก็ได้ครับ ได้รับ effect damage ครับ target monster หนึ่งตัวบน field เปลี่ยนพลังโจมตีเป็น0นะครับ ก็ ผมว่าเอฟเฟกตรงกลางค่อนข้างจะดูดีสุดไอเอฟเฟกล่างสุดเหมือนแถมมากกว่า ถ้าได้รับ effect damage target มอนหนึ่งตัวบน field พลังโจมตีเป็น0 มันไม่ขนาดนั้นนะมันแบบเปลี่ยน attack เป็นศูนย์แบบ มันดูเฉยๆมากแต่ว่า มันควรมันทำได้ดีกว่านี้แต่ว่ารู้สึกว่า มีแค่เอฟเฟก2ก็คนก็ใส่กันแล้วนะ ต่อไปครับลิงก์หนึ่งตัวใหม่ครับลิงก์หนึ่ง Trickstar น่าจะเคยมีแค่ตัวเดียวกันน่าจะบลูมอีกตัวอันนี้ตัวใหม่ครับ แหมไม่ชอบชอบจังเลยทำลิงก์หนึ่งออกมาเนี่ย Trickstar โคชิก้าครับ ลิงก์หนึ่ง Light Fairy attack 200ครับ non-link Trickstar นะฮะก็สมควรนะครับ อัญเชิญโคชิก้าได้ turn ละใบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด monster ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับ โดยมีมอน Trickstar เกี่ยวข้องนะในระหว่างที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานครับ เป็น Battle Trap เหรอ เป็น อ่านอีกทีกัน Banish การ์ดใบนี้ครับ Target Monster ที่ถูกทำลายครับ burn ตามพลังโจมตีนะฮะใส่ใช้งานโคชิก้าได้ turn ละครั้ง พอเรื่องที่มันมีการโจมตีเกี่ยวข้องเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเฉยๆอ่ะตัวหนึ่งไอบลูมา build combo ได้ มัน build combo แล้วช่วยให้แบบ burn นิดหน่อยได้ แต่ว่าโคชิก้านี่ ทำอะไร set up turn 3แล้ว burn set up turn 3อย่างเงี้ย เป็นลิงก์หนึ่งที่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วกันถ้าเทียบกับลิงก์หนึ่งใบอื่น มันก็คือทำให้ burn ได้เยอะขึ้นนั่นแหละ ทำไมวันนี้กูอ่านแต่การ์ด burn วะ โคนามิเริ่ม alternate win condition ด้วยการ burn แล้วเหรอ เลิกรำแล้วหันมา burn ใส่กันดีกว่าอย่างเงี้ย ต่อไปครับ ลิงก์2ร่างอัปเกรดนะครับ Trickstar Noble Angel ครับ ลิงก์2 Right Fairy Link ครับ attack 2,000 ลิงก์2นะฮะพูดกูพูดลิงก์2กี่ทีแล้ววะ Trickstar 2ตัวครับ ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบลิงก์ครับ search Blue Tear การ์ดจาก deck ขึ้นมือครับBlue Tear การ์ดเหรอ มีใบใหม่ผมเห็นอยู่อันนี้ Maiden of Blue Tear นะครับ กับอีกอันหนึ่ง ที่เป็นเวทที่ออกมาสักพักแล้วนะครับ ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ผมว่าอันนั้นน่าจะมีคำว่า Blue Tear อยู่นะ ถ้าเกิด มี Monster Fusion ครับ อยู่บน field หรืออยู่ในสุสานครับ Target Trickstar หนึ่งตัวในสุสาน special นะครับแหม ลิงก์สองที่ special ตัวเองเหรอ สุดยอดไปเลย special มอนอีกตัวนะครับ เอามา link Climb ต่อนะครับ คลาสสิกคลาสสิก link deck นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผู้เล่นไหนก็ได้ครับ ได้รับ effect damage ครับ อันนี้ turn ละครั้งบอกว่า ทำไมไม่ turn ทำไมมันไม่อ๋อ turn ละครั้งอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิด ผู้เล่นไหนก็ได้ได้รับ effect damage ครับ target การ์ดหนึ่งใบบน field ทำลายครับ อันนี้ดูดี ดูดีกว่าเนี้ย <laughs> ดูดีกว่าเนี้ยดูดีกว่าเปลี่ยนให้เป็นศูนย์เนี่ยอย่างน้อยมันก็ออกจาก field อะ ครับ ใช้งาน Noble Angel ได้ turn ละครั้ง โอเค ก็ ไม่รู้ว่าจะเอามาแทนตัวใหม่ได้ไหม เพราะว่าปกติคนก็ไม่เล่น Trickstar Link กันอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้น ต่อไปครับผม Trickstar Diffusion ครับ กับดักปกติเนาะสั่งใช้งาน1 Effect ครับFusion Summon Trickstar ครับ โดยการ Banish Material จากสุสานหรือว่า Link Summon Trickstar ครับ ก็กับดัก Quick Effect Quick Fusion หรือ Quick Link นะครับ อีกเอฟเฟกต์หนึ่งคือเราสามารถ banish การ์ดนี้จากสุสานครับ Target Trickstar ที่เราควบคุม turn นี้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม จะตีตัวอื่นไม่ได้นอกจาก monster ตัวนั้นนะครับ ในระหว่างที่เราควบคุมนะฮะใช้เอฟเฟกของ Trickstar Diffusion แต่ละเอฟเฟกได้ turn ละครั้งครับ ก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยเนาะทั้งข้างบนแล้วก็ส่วนข้างล่างนะครับ แค่นั่นแหละบอกว่าไง ต้องพูดว่าไง ไอ้เหี้ยแม่งเอาจริงไหมแม่งเริ่มจะเหมือนกันเข้าไปทุกที Trickstar กับ Marincess แม่งเริ่มจะใกล้เคียงกันมากขึ้นเข้าไปแบบทีละน้อยทีละน้อย เริ่มจะมีแบบไอ้เหี้ยคิด Trickstar ตัวใหม่ไม่ออกลองหยิบ Marincess สักตัวแล้วก๊อปเอฟเฟกต์มาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแฟนๆ Trickstar เศร้าใจเลย เดี๋ยวเขาจะมาดราม่าใส่ผมนะครับผมไม่สื่ออย่างนั้นแต่ว่าคุณลองคิดดูฮะMarincess มันมีส่วนที่คล้ายกันอยู่อะจริงๆ แบบบางตัวบางเอฟเฟกต์มันมีจริง ๆ แต่ว่าแบบนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเล่นโดยตัวละครเดียวกันนะก็เข้าใจได้ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ Maiden of Blue Tears ครับกับดักปกติเนาะถ้าเกิดผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอัญเชิญแบบพิเศษ monster และเราควบคุม monster link ครับ Target หนึ่งในmonster เหล่านั้นนะครับทำลายนะฮะจากนั้น burn damage เท่ากับ half original attack นะครับอ่ะฮะก็คือ คล้ายๆกับ ต้องเรียกว่าไง Trap Hole อ่ะมันคือ Trap Hole อ่ะที่ทำลายแล้ว burn ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผู้เล่นมีได้รับ damage effect ในระหว่างที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานครับ banish การ์ดใบนี้ target normal spell ในสุสานหรือที่ถูก banish ครับหมอบแต่ว่าสั่งใช้งานใน turn นี้ไม่ได้นะครับ activate Maiden of ใช้ได้แค่1 effect ต่อ turn นะครับ ลิงก์2 search ได้ search มา set up เหรอถ้าติด <laughs> เอาจริงไหมถ้าติด Marincess อะไม่เป็นอีก option หนึ่งให้กู search เลยจริงๆ ถ้าควบคุม link target ทำลาย burn กับไอเวทในเวทอะไรก็ได้เนี่ยแม่งแบบน่าใส่จัดๆก็ตามนั้นครับ เอาจริงไหมผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้น เพราะว่า Trickstar ตอนนี้ก็ไม่ได้ไป way ที่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว คนจะมาหันมาเล่น way นี้กันมากขึ้นไหมถ้าเจออะแต่ผมรู้สึกเหมือน ไม่ค่อยขนาดนั้นป่ะ ผมไม่รู้สึกว่ามันแบบ มันจะทำให้คนหันมาเล่นแบบ way ที่มันควรจะเป็นมากขึ้น ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นจุดบอดของต้องจะเรียกว่าจุดบอดดีไหมเรียกว่าเป็นแบบ เป็นจุดอ่อนของ deck นี้แล้วกัน คือแบบมันมี strategy ที่แน่นอน แต่คนมันไม่ไป way นั้นคนมันไป way ที่แบบมีประโยชน์มากกว่า ซึ่งผมคิดว่าเอาจริงไหม deck อะมันควรจะ deck ของมันมันควรจะตามกิมมิคมันอะมันไม่ควรจะไปแบบฉีกแหวกแนวแบบนั้น ผมก็เลยคิดว่าก็ ถ้าให้เลือกระหว่างอะไรมันก็ทำได้ดีขึ้น แล้วก็ นั่นแหละครับ ผมก็ไม่รู้จะว่าอะไรเหมือนกัน บางตัวก็เฉยๆอะบางตัวก็ไม่ได้แย่ บางตัวก็ ส่วนใหญ่ผมให้ว่ามันเฉยๆมากกว่า มันไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้น แต่ว่าการ์ด Trickstar ก็เยอะอยู่แล้ว มันอาจจะมี combo พินาศออกมาก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ไป way นั้นแล้วกัน โอเค จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิว Gimmick Puppet แล้วก็Trickstar นะครับ ถ้าใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับทั้ง2 deck นี้ครับ ว่าจะไป way ไหนกันต่อไปนะฮะ ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่ชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย